สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการโสพลโซเชียลพาคุณผู้ชมมาชมกับภาพบรรยากาศของเทศกาลอาหารสุดชิลริมชายหาดพัทยาค่ะ กับงานสีสันตะวันออก อี อี ซี น่ากินน่าเที่ยว โดยภายในงานวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมค่ะ ของกินของดีนะคะของ สาม จังหวัดด้วยกัน นั่นก็คือชลบุรีระยองและฉะเชิงเทราค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ จะมีความน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวตามพลอยไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เทศกาลสีสันตะวันออกนี้นะคะ ก็มีการสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว โดยตั้งแต่ทางเข้านะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจวัดอุณหภูมิ และฉีดแอลกอฮอล์ให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ก็มาแบบสบายๆ ชิลๆ เป็นการชิมอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆ ไปพร้อมกับวิวชายหาดพัทยาแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวค่ะ
ดวงตะวันสาดแสงส่องมา
ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับอีกหนึ่งบูธค่ะ เรียกได้ว่าเป็นของดีของจังหวัดชลบุรีของเราเลยนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ อยู่แค่ซอยเนินพระหวานเองค่ะ นี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของอัสลาผลิตภัณฑ์จากนมแพะนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าของเราเป็นผลิตภัณฑ์อะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ อัศราผลิตภัณฑ์จากนมแพะนะคะ เป็นของชุมชนเนินพลับหวานค่ะ อยู่ซอยเนินพลับหวานหนองปลือบางละมุงของเรานี่เองนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจอะค่ะ
อ่าของเราก็จะมีสบู่นมแพะแล้วก็โลชั่นนมแพะค่ะ แล้วก็จะมีทั้งนมอ่านมสดที่ว่าพาสเจอร์ไรซ์นะคะ ก็มีด้วย แล้วตัวนี้จะเป็นนมแพะแม่แพะแรกคลอดค่ะ ซึ่งจะมีสารคอเลสตรุมแล้วก็มีวิตามินอะไรเนี่ยเยอะมากกว่านมแพะทั่วไป แล้วเรายังได้รางวัลตัวนี้มาด้วยค่ะ เป็นอ่าเป็นรางวัลนวัตกรรมดีเด่นนะคะของภาคตะวันออก คือตัวเนี้ยมันยังไม่มีใครทำออกมา ซึ่งของเราเป็นที่แรกที่ทำ
ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป ของชุมชนอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม และสำหรับคนที่ไม่ได้มาที่งานนะคะ สามารถที่จะสั่งจองหรือว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทางไหนบ้าง
ค่ะ ของเราก็จะมีเพจนะคะ เป็นอัศราผลิตภัณฑ์จากนมแพะค่ะ แล้วก็อ่าจะมีเบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดสี่ แปดหกห้า ศูนย์หนึ่งหกห้า สามารถโทรสั่งเลยค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆหรือในเขตพัทยาเนี่ยเราสามารถส่งให้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จากที่พลอยเดินดูมานะคะ เรียกได้ว่าเริ่มคึกคักแล้วค่ะคุณผู้ชม ทั้งในส่วนของร้านค้านะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในเมืองพัทยาของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ให้กับเอ่อชุมชนต่างๆ ผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ทำให้ประชาชนค่ะ ออกมาท่องเที่ยวใช้จ่ายนะคะ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของไทยของเราค่ะ เมืองพัทยาของเรานะคะ มีกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่น่าสนใจหลังจากนี้นะคะ เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณไม่ไกลนะคะ หรือว่าอยู่กรุงเทพก็สามารถที่จะมาเที่ยวในกิจกรรมต่างๆ หลังจากนี้ในเมืองพัทยาของเราได้ค่ะ
พัทยาของเราเนี่ยค่ะจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงที่แบบมีนักท่องเที่ยวเริ่มหลั่งไหลมาเที่ยวแล้ว
ก็รู้สึกดีนะคะแต่ถ้าเป็นต่างชาติก็จะดีกว่านี้ค่ะพี่เพราะว่าปกติพัทยาขึ้นอยู่กับต่างชาติใช่ไหมล่ะ ถ้ามีต่างชาติเยอะเราก็แบบลืมตาอ้าปากได้อะ มันมีผลกระทบกับ ผู้หญิงทำงานกลางคืนนะคะพี่ เพราะปกติแบบเราทำงานโรงแรมก็มีผลกระทบไปด้วยนะมันคือแบบกระทบหมดเลยอะก็ มาช่วยกันแบบช่วยกันเที่ยวใช่ไหมแบบจะได้ดำเนินชีวิตมันอยู่รอดอะค่ะพี่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะพี่ เขามาเที่ยวกับเราเราก็มีความสุขเราก็มาใช้เงินเราก็มีงานทำอะค่ะพี่
ตอนนี้นะคะพลอยพาคุณผู้ชมค่ะ เข้ามาอยู่กันในบรรยากาศของพิธีเปิดนะคะ งานสีสันตะวันออก อี อี ซี ค่ะ โดยวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ ร่วมเป็นประธานในการเปิดพิธีนะคะ พิธีเปิดด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ตระการตาค่ะไม่ว่าจะเป็นโชว์นะคะแสงสีเสียงคือจัดเต็มค่ะให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะคะได้ชมกันค่ะ
และตอนนี้ขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนักดนตรีทุกคนนะครับจากทุกการแสดงที่บริเวณด้านหน้าลานแดงของเรานะครับมอบความสุขทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
สีสันตะวันออก ขอบอกให้ท่านได้รู้ มีของดีให้ท่านเที่ยวดู มีน้ำทะเลใส สีสันตะวันออก
สวัสดีครับ ผมอาร์มกรกันครับ
แดนะจงจินตนาการค่ะ
วันนี้เราสองคนก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ มางานเปิดงานยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ สีสันตะวันออกครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วนะฮะ ก็จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก คือเราไม่ต้องพูดอยู่แล้วความการแสดงโชว์อลังการ บรรยากาศชายหาดนะฮะ ของกินก็อร่อย ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย ที่สำคัญอยากจะพูดเลยอากาศดีมาก
ใช่ค่ะ คือโดยปกติเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเวลามาทำงานมันจะร้อนๆ แต่ว่าวันนี้ทำงานไปดูนะคะ ดูดู
<laughs> ผมสยายผมสยาย
อุ๊ย ลมปลิวๆแบบนี้คือต้องบอกเลยว่าไม่ได้รู้สึกว่าพัทยาน่าเที่ยวขนาดนี้มานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี แนะนำเลยนะคะว่ามาที่พัทยาที่ชลบุรีแห่งนี้นะคะ สนุกมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ภายในงานของเราเนี่ยมีการแบ่งโซนต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เป็น สาม โซนเลยนะครับ ก็เข้าไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะฮะ ชื่องานนะครับ สีสันตะวันออกครั้งที่ สิบเอ็ด นะฮะ นอกจากจะมาช็อปมาชิมมาชิลแล้ว มีศิลปินมากมายนะครับ ทุกวันตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ก็มาเที่ยวงานกับเราเยอะๆนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเที่ยวงานแล้วอย่าลืมไปเล่นน้ำชายหาดพัทยาเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็รู้สึกสนุกมากเลยนะคะ สนุกกับการมองว่ามีแต่อะไรน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตไปชิมก่อนนะคะ
จริง
เจอกันนะ บ๊ายบาย
เจอกันครับ
บรรยากาศภายในงานนะคะ เรียกได้ว่าแน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เรียกได้ว่าถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในเมืองพัทยาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มาไม่ทันนะคะ ในส่วนของกิจกรรมสีสันตะวันออกค่ะ ทางเมืองพัทยาของเรานะคะ ก็ยังมีกิจกรรมส่งท้ายปีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เที่ยวกันอย่างสนุกสนานส่งท้ายปีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการโสภณโซเชียลต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ